กลางค่ำคืนที่เงียบงันเสียงกระซิบจากใต้ดินดังขึ้น ไม่มีใครรู้ว่ามันเป็นเสียงของอะไรและไม่มีใครที่ก้าวเข้าไปจะกลับออกมาได้เหมือนเดิม ถ้าคุณได้ยินเสียงนี้อย่าหันกลับมาเด็ดขาดเพราะบางสิ่งกำลังจ้องมองอยู่ในความมืด คืนที่ดูธรรมดากลายเป็นฝันร้ายที่ไม่มีวันจบความลับใต้พื้นดินกำลังตื่นขึ้น และมันต้องการใครบางคนเป็นเหยื่อรายต่อไป เสียงลมพัดแรงผ่านป่าทึบ ใบไม้สั่นไหวดังกรอบแกรบ กลิ่นดินชื้นลอยอบอวลในอากาศ กลิ่นนั้นไม่เหมือนกลิ่นป่าทั่วไป มันมีกลิ่นคาวของเลือดเจือปน อัญชันยืนอยู่ท้ายรั้วไม้เก่า ไฟฉายในมือส่องไปยังพุ่มไม้ด้านหลังบ้าน แสงไฟส่องกระทบสิ่งหนึ่งที่วาวสะท้อน เธอก้าวเท้าเข้าไปช้าๆ หัวใจเต้นแรงจนนับจังหวะได้ชัด เสียงฝีเท้าตัวเองดังสะท้อนกับพื้นดิน แมลงกลางคืนส่งเสียงระงมทั่วบริเวณ อัญชันรู้สึกเหมือนมีสายตาจับจ้องจากความมืด เหงื่อซึมเต็มฝ่ามือ ลมหายใจเริ่มขาดช่วง เธอหยุดตรงข้างต้นไม้ใหญ่ แสงไฟส่องไปยังหลุมดินที่เพิ่งขุดใหม่ พื้นดินยุบตัวเป็นวงกว้าง มีเศษผ้าสีซีดโผล่ออกมาเล็กน้อย ดวงตาเธอสั่นไหวเมื่อเห็นปลายเท้าโผล่ขึ้นมา เสียงหวีดของนกกลางคืนเงียบลงทันที ราวกับทั้งป่ากำลังกลั้นหายใจ เธอก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว ดินใต้ฝ่าเท้าแตกเสียงดังเปรีย แล้วฝุ่นสีดำก็พุ่งขึ้นคลุ้งไปทั่ว อัญชันก้มลงมองอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่แค่เท้า มือหนึ่งข้างโผล่ขึ้นมาด้วย นิ้วเรียวยาวแข็งทื่อจับกำอากาศ กลิ่นเหม็นเน่าลอยปะทะจมูกอย่างรุนแรง เธอเบือนหน้าออกแต่สายตายังจับจ้อง หัวใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงดังในหู เธอรู้สึกได้ถึงแรงกดดันในอากาศรอบตัว ทุกอย่างเย็นลงอย่างผิดปกติ ความเงียบปกคลุมเหมือนผ้าหนา ทันใดนั้นเสียงกิ่งไม้หักดังขึ้นด้านหลัง อัญชันหันขวับ ไฟฉายส่องไปเจอร่างเงาดำสูงใหญ่ ยืนอยู่ระหว่างแนวต้นไม้ ไม่มีเสียงพูดไม่มีการขยับ เพียงแค่ยืนมองตรงมา ร่างนั้นค่อยๆก้าวออกจากความมืด แสงไฟสะท้อนดวงตาเย็นชา เสื้อผ้าเปื้อนดินและคราบเลือด มือของมันถือมีดปลายแหลมเปื้อนสีแดงคล้ำ เสียงหายใจของอัญชันกระตุก เสียงใบไม้ใต้เท้ามันดังกรอบแกรบ ก้าวของมันช้าและมั่นคง เธอถอยหลังชนรั้วไม้ด้านหลัง ไม้เก่าดังเอียดเหมือนจะหัก ดวงตาเธอเบิกกว้างจนแทบไม่กระพริบ ร่างนั้นยกมือขึ้นช้าๆ ปลายมีดสะท้อนแสงไฟเป็นเส้นยาว ลมเย็นวาบพัดผ่านต้นคอของเธอ กลิ่นเลือดแรงขึ้นจนหน้าสะอิดสะเอียน เสียงหัวใจเต้นรัวเหมือนกลองดังสะท้อนทั้งร่าง จากด้านข้างหลุมดิน เสียงครืดเบาๆดังขึ้นจากใต้พื้น ฝุ่นดินกระเพื่อม อะไรบางอย่างเริ่มขยับจากข้างใต้ เสียงครางแผ่วเบาเล็ดลอดขึ้นมา เธอเบิกตากว้าง มือสั่นจนไฟฉายตกจากมือ แสงไฟกระเด้งไปตกข้างหลุม ส่องให้เห็นอีกสี่ร่างเรียงกันแน่น ใบหน้าแห้งกรังเหมือนถูกทิ้งไว้นานหลายวัน ดวงตาแต่ละร่างเบิกค้าง เสียงฝีเท้าเงาดำนั้นใกล้เข้ามา เธอก้าวถอยหลังไม่ได้อีกแล้ว ผิวหนังขนุกชั่นทั่วร่าง อุณหภูมิรอบตัวลดลงอย่างน่ากลัว และในจังหวะที่เสียงมีดลากกับพื้นดังขึ้น เสียงมีดขูดลากกับพื้นดินดังแหลมเสียดหู เธอกัดฟันแน่น เสียงนั้นเหมือนจะเฉือนทะลุเข้าไปในหัวใจ เธอขยับตัวไม่ได้ ขาแข็งราวกับถูกตรึงติดพื้น ร่างเงาดำยกคางขึ้นเล็กน้อย ริมฝีปากของมันยกยิ้มแคบ ดวงตาวาววับเหมือนสัตว์ล่าเหยื่อกลางคืน ลมหายใจของมันช้าแต่หนัก ทุกจังหวะเหมือนจะกลืนเอาความกลัวเข้าไปทั้งหมด อัญชันหายใจถี่ เสียงหอบดังแข่งกับเสียงจิ้งหรีด เธอรู้สึกถึงแรงสั่นในฝ่าเท้า พื้นดินตรงหลุมเริ่มแตกเป็นเส้นร้าว ดินบางส่วนยุบลงไปอย่างช้าๆ เสียงกระดูกเสียดสีกันดังเบาๆจากข้างใต้ ร่างหนึ่งในหลุมขยับคอ เสียงเอียดเหมือนไม้เก่าที่บิดงอ นิ้วมือที่แข็งทื่อค่อยๆขยับ กล้ามเนื้อแห้งเหี่ยวเหมือนกำลังดิ้นจากขุมนรก กลิ่นเหม็นเน่าแรงขึ้นจนแทบหายใจไม่ออก อัญชันยกมือขึ้นปิดจมูก แสงไฟจากพื้นกระพริบวูบวาบ ร่างเงาดำเดินเข้ามาใกล้อีกก้าว มันหยุดตรงขอบหลุม ปลายมีดชี้ลงไปยังศพทั้งห้า เสียงหัวเราะเบาๆดังลอดออกมาจากลำคอ เสียงนั้นเย็นชา ไม่มีความเป็นมนุษย์หลงเหลือ เหมือนเสียงของบางสิ่งที่ไม่ใช่คน ลมหายใจรอบบริเวณเหมือนหยุดนิ่ง แมลงรอบป่าหยุดส่งเสียงในพริบตา อัญชันมองไปรอบตัว ไม่มีทางหนี รั้วไม้ข้างหลังผุกร่อน ป่าเบื้องหน้ามืดสนิท เธอรู้สึกเหมือนถูกขังอยู่ในกับดักที่มองไม่เห็น ร่างเงาดำนั้นยกมีดขึ้นเหนือหัว ท้องฟ้ามืดลงอีกระดับ เสียงหวีดเบาๆดังขึ้นจากหลุม มือที่ตายแล้วหลายมือค่อยๆโผล่ขึ้นมาพร้อมกัน นิ้วเรียวยาวคว้าหาอากาศอย่างบ้าคลั่ง แรงลมหมุนวนรอบบริเวณ เศษใบไม้ปลิวว่อน กลิ่นเลือดและดินผสมกันจนขมในลำคอ อัญชันถอยหลังไปจนชนรั้วเต็มแรง ไม้ผุแตกเป็นเสียงดังกรอบแกรบ เธอหันกลับไปมองหลุมอีกครั้ง ดวงตาเหล่านั้น ดวงตาของศพที่เบิกโพลง จ้องมองขึ้นมา ไม่ใช่ด้วยความว่างเปล่า แต่ด้วยความโกรธแค้นที่ยังไม่จางหาย เสียงเงาดำนั้นหัวเราะดังขึ้น มันก้าวลงไปในหลุมช้าๆ ปลายเท้าเหยียบลงบนหน้าอกของศพหนึ่ง เสียงกระดูกแตกดังชัด เลือดสีคล้ำทะลักออกจากปากศพที่ไร้ลมหายใจ มือศพข้างๆคว้าขาของมันแน่น ร่างนั้นไม่ขยับไม่ดิ้น กลับหัวเราะดังยิ่งกว่าเดิม อัญชันตัวสั่นไม่หยุด หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนกำลังจะระเบิดออกมา แสงไฟกระพริบแรงขึ้นอีก ใบหน้าเงาดำสะท้อนให้เห็นรอยแผลลึกเต็มไปหมด รอยยิ้มของมันแคบลง ดวงตาเบิกกว้างไร้แวว เสียงกระซิบแผ่วเบาออยมาตามลม เหมือนเสียงพูดที่ไม่มีลมหายใจอยู่เบื้องหลัง เธอกัดริมฝีปากจนเลือดซึม ร่างในหลุมเริ่มลุกขึ้นทีละศพ ข้อต่อแต่ละจุดส่งเสียงดังกรอบแกรบ กล้ามเนื้อแข็งทื่อขยับอย่างฝืนแรงธรรมชาติ สายตาทุกคู่จ้องตรงมาที่เธอเพียงคนเดียว ร่างเงาดำยกมีดขึ้นอีกครั้ง มีดเปื้อนเลือดสะท้อนแสงสีแดงเข้ม เสียงครืดดังมาจากใต้เท้า เหมือนมีอะไรบางอย่างขยับอยู่ใต้พื้นบ้านหลังนี้ อัญชันยืนแข็ง ร่างกายเย็นเฉียบ และในวินาทีนั้นเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากความมืดด้านหลังเธอ เสียงนั้นดังแผ่วเบาแต่ชัดเจน เหมือนเสียงผู้ชายกระซิบข้างหู อย่าหันกลับมา เสียงเย็นเฉียบจนขนลุกซู่ทั้งแผ่นหลัง ลมหายใจของอัญชันสะดุด หัวใจเธอเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกจากอก ฝ่ามือชื้นเหงื่อ ร่างกายแข็งทื่อ กล้ามเนื้อไม่ตอบสนองแม้แต่ปลายนิ้ว ความมืดด้านหลังเธอกลายเป็นหลุมลึกที่มองไม่เห็นก้น เสียงฝีเท้าค่อยๆเดินวนรอบตัว เธอรู้สึกได้ชัดเจน มันไม่ใช่เสียงของคนเพียงคนเดียว เสียงนั้นแตกออกเป็นหลายจังหวะ บางฝีเท้าหนักบางฝีเท้าเบาเหมือนลาก ลมพัดแรงขึ้น กลิ่นเลือดและดินผสมกับกลิ่นเน่าของเนื้อที่ตายมานาน เธอเกือบอาเจียน ควันสีดำบางเบาออยออกมาจากหลุม ล้อมรอบขาเธอไว้เหมือนเถาวัลย์เย็นเฉียบ เธอกัดฟันแน่น เสียงกระซิบอีกเสียงดังขึ้นใกล้กว่าเดิม พวกเขายังไม่ไปไหน ถ้อยคำแผ่วเบาแต่หนักแน่น เหมือนฝังตรงกลางสมอง ร่างศพที่ยืนอยู่ในหลุม ค่อยๆย่างเท้าขึ้นมาพร้อมกัน ดินไหลร่วงจากเสื้อผ้าเน่าเปื่อย กระดูกใต้ผิวแห้งกรังขยับเสียงกรอบแกรบ สายตาไร้วิญญาณแต่เต็มไปด้วยแรงจ้องมุ่งตรงมาที่เธอ ร่างเงาดำยังยืนอยู่ตรงกลางหลุม มือกำมีดแน่น มันหันมาช้าๆ รอยยิ้มคมกริบปรากฏบนใบหน้าเหมือนรอยบาด เลือดหยดลงจากปลายมีดเป็นสาย เสียงหยดเลือดตกกระทบพื้นดังติ่งชัดเจน ร่างหนึ่งของศพเดินเข้ามาใกล้ ปลายนิ้วแข็งเกร็งคว้าขาอัญชัน เธอสะดุ้งสุดตัว เสียงกรีดร้องดังสะท้อนเข้าป่า ฝ่าเท้าพยายามถอยแต่ร่างไม่ขยับ แรงดึงจากข้างล่างเหมือนมือเหล็กตรึงเธอไว้ สายตาเธอเหลือบไปด้านข้าง เงามืดรูปร่างประหลาดปรากฏเรียงเป็นแถว ไม่ใช่คน แต่เหมือนเงาของสิ่งที่ไม่มีร่างจริง ดวงตาสีแดงลุกวาวเรียงรายเต็มแนวต้นไม้ ทุกสายตาจ้องมาที่เธอพร้อมกัน เสียงกระซิบเริ่มทวีความถี่ แทรกเข้ามาในหัวจนเธอแทบคลั่ง เสียงนั้นไม่มาจากภายนอกอีกต่อไป มันอยู่ข้างในหัว วนซ้ำคำเดียว อยู่กับเรา มือของศพอีกสองร่างคว้าแขนเธอไว้ ผิวเย็นเหมือนน้ำแข็ง ความรู้สึกเหมือนกระดูกแห้งกดแน่นบนผิว ลมหายใจติดขัด ภาพตรงหน้าพร่าไหว เสียงหัวใจดังก้องในหูไม่หยุด ร่างเงาดำก้าวออกจากหลุม มันเดินเข้ามาตรงหน้าเธอ ใกล้จนเธอได้กลิ่นเลือดสด กลิ่นนั้นแรงจนแสบจมูก มันยกมีดขึ้นช้าๆ สายตาไม่กระพริบแม้แต่น้อย ลมพัดแรงกระชากเส้นผมเธอปลิวกระจาย เสียงหวีดของบางสิ่งดังก้องรอบบริเวณ เงามืดรอบป่าเริ่มขยับเข้ามาใกล้ ทุกสายตาเหมือนจะกลืนกินเธอทั้งเป็น และในจังหวะที่ปลายมีดเฉียดผ่านลำคอเธอ อากาศรอบตัวเย็นวาบ เหมือนเวลาหยุดนิ่ง เธอรู้สึกถึงความเย็นเฉียบลากผ่านผิวคอ เสียงมีดเฉือนกับอากาศดังวูบ เพียงเส้นบางๆระหว่างชีวิตและความตาย สายตาเธอสั่นไหว ภาพเบื้องหน้ากลายเป็นแสงกระพริบสลับกับความมืด เงาดำยื่นหน้าเข้ามาใกล้ ดวงตาของมันอยู่ห่างไม่ถึงหนึ่งฝ่ามือ กลิ่นเลือดแรงจนแสบจมูก รอยยิ้มของมันบิดเบี้ยวจนดูไม่ใช่มนุษย์ เสียงหัวใจของเธอเต้นแรง กลองดังสะท้อนอยู่ในหูอย่างบ้าคลั่ง มือของศพยังรัดขาและแขนแน่นขึ้นเรื่อยๆ แรงบีบรุนแรงเหมือนกระดูกกำลังบดกระดูก เธอพยายามดิ้นแต่ร่างกลับจมลึกลงในพื้นดินทีละน้อย เสียงกระซิบยังดังอยู่ในหัว ไม่มีใครหนีได้ น้ำเสียงเรียบเยือกเย็นและชัดเจน เหมือนเสียงนั้นกำลังพูดอยู่ในกระดูกของเธอเอง เธอเบิกตากว้าง รู้สึกเหมือนลมหายใจถูกดึงออกจากปอด มือของร่างเงาดำเอื้อมมาจับแก้มเธอ ปลายนิ้วเย็นเฉียบแตะลงบนผิว ความเย็นแผ่ซ่านไปทั่วร่างทันที ร่างของเธอสั่นจนฟันกระทบกันเสียงดัง แววตาของมันไม่ไหวเอนแม้แต่น้อย ร่างศพทั้งห้ากระชากตัวเธอลงต่ำ ดินแตกเป็นรอยยุบ ขาเธอจมลึกถึงข้อเท้า เสียงดินไหลกรอบแกรบดังรอบตัว ควันดำจากหลุมเริ่มพันรอบแขนของเธอแน่นขึ้น ดวงตาของศพเปล่งแสงสีขุ่นมัว ไม่มีชีวิต ไม่มีความปราณี มีเพียงความว่างเปล่า และแรงจ้องที่ทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะ เสียงหัวเราะของเงาดำดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังเหมือนดังก้องอยู่ในพื้นดินทั้งผืน เธอพยายามสูดลมหายใจ แต่ลมหายใจไม่เข้าปอด อากาศรอบตัวข้นหนืดเหมือนหมอกชื้น เสียงจิ้งหรีดเสียงลมและเสียงสัตว์กลางคืนเงียบสนิท เหลือเพียงเสียงกระซิบที่แทรกเข้าหัวไม่หยุด อยู่ที่นี่กับเรา เสียงนั้นดังชัดขึ้นเรื่อยๆ ทุกคำกระแทกเข้าไปในใจเหมือนคมมีด ปลายนิ้วศพค่อยๆลากขึ้นมาที่หน้าท้องของเธอ ความเย็นกัดผิวจนชา ร่างเงาดำโน้มตัวเข้ามาใกล้มากขึ้น เธอเห็นแผลเป็นแนวยาวกลางหน้าอกของมัน เลือดดำไหลซึมออกมาช้าๆ ไหลหยดลงบนไหล่เธอทีละหยด เสียงติ่งชัดเจนท่ามกลางความเงียบ แสงไฟจากพื้นกระพริบแรง เงารอบป่าขยับเข้ามาใกล้อีกระยะ สายตาหลายสิบคู่มองเธอพร้อมกัน แรงกดอากาศรอบตัวหนักลงเรื่อยๆ เหมือนถูกฝังทั้งเป็นโดยไม่ต้องขุดหลุม เธอกัดฟันสุดแรง แต่เสียงร้องติดอยู่ในลำคอ ร่างจมลงไปอีกถึงหัวเข่า มือของศพเพิ่มจำนวน จาก5กลายเป็นนับไม่ถ้วน พวกมันดึงร่างเธอลงสู่ความมืดทีละนิด สายตาของเธอเบลอ เสียงหัวใจเต้นกระหน่ำ ดวงตาเงาดำวาวขึ้นอีกครั้ง รอยยิ้มกว้างจนหน้าขนลุก และในจังหวะที่มีดในมือมันฟาดลงมาใกล้ใบหน้าเธอ เสียงมีดเฉือนอากาศดังวูบ ลมแรงพัดกระแทกหน้าเธอเต็มแรง แสงไฟจากพื้นกระจายเป็นเส้นยาวเหมือนแตกกระจก ความมืดเข้าปกคลุมทุกด้าน ร่างเงาดำยกแขนขึ้นเหนือหัวอีกครั้ง ปลายมีดเปื้อนเลือดสะท้อนแสงสุดท้ายในค่ำคืน มือของศพจำนวนมากยังรัดร่างเธอแน่น แรงดึงมหาศาลลากขาเธอลึกลงไปในดิน ดินรอบขาแน่นจนรู้สึกถึงแรงกดในกระดูก เสียงกระดูกของเธอดังกรอบเบาๆในอก หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะขาดใจ กลิ่นเลือดแรงขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมันซึมออกจากพื้นดิน เธอหอบหายใจ แต่ไม่อากาศเข้า ทุกจังหวะหายใจกลายเป็นเสียงสะอื้นติดคอ เงาดำโน้มตัวเข้ามาใกล้อีกก้าว มันกระซิบข้างหูเธอเบาๆ เสียงนั้นแหบลึกและเยือกเย็น ที่นี่คือของพวกเรา ถ้อยคำสั้นๆกรีดเข้าไปในจิตใจเหมือนมีด เธอเบิกตากว้าง น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ร่างเงาดำยื่นปลายนิ้วมาแตะที่กลางหน้าอกของเธอ ความเย็นแล่นผ่านร่างทันที แรงบีบรัดจากมือศพเพิ่มขึ้นเป็น2 เท่า เสียงหัวเราะต่ำๆของมันดังสะท้อนในอากาศ เสียงเหมือนก้องออกมาจากหลายที่พร้อมกัน เหนือหัวใต้ดินข้างหลัง ทุกทิศทุกทางคือเสียงเดียวกัน ไม่มีที่ให้หนี ควันสีดำจากหลุมหนาขึ้น พันรอบเอวเธอแน่นเหมือนเชือก ดึงร่างเธอจมลงทีละนิ้ว เสียงดินยุบตัวดังกรอบๆ พื้นสั่นสะเทือนเบาๆเหมือนบางสิ่งขนาดใหญ่กำลังตื่นขึ้นใต้ดิน ดวงตาของศพทั้งหมดเปล่งแสงจางๆ สีหม่นขุ่นเหมือนน้ำขัง แต่จ้องมาอย่างจงใจ สายตาเหล่านั้นเหมือนเข็มพันเล่มปักทะลุเข้าใจกลางหัวใจ ลมหายใจของเธอขาดห้วง ร่างกายเริ่มชาว่าไปทั่ว ร่างเงาดำค่อยๆยื่นมีดเข้ามาใกล้ใบหน้าเธอ ปลายมีดเย็นเฉียดแตะผิวตรงข้างแก้ม เลือดซึมออกมาช้าๆเป็นเส้นเล็กบาง เธอสะดุ้งทั้งตัว แต่ไม่มีแรงแม้แต่จะถอย เสียงแตกเบาๆดังใต้พื้น เหมือนมีอะไรบางอย่างดันขึ้นมาจากข้างล่าง ควันดำพุ่งกระจาย แรงดึงมหาศาลลากเอวเธอลงอีก เธอจมลงถึงสะโพกแล้ว เสียงกระซิบในหัวดังถี่ขึ้น ลงมา อยู่ตรงนี้ ไม่มีทางกลับ เสียงเหล่านั้นซ้ำไปเรื่อยๆจนทุกอย่างรอบตัวเบลอ สายตาเธอสั่น หูอื้อ ความเย็นกัดเข้ากระดูกจนชา ร่างเงาดำยิ้มกว้างขึ้นอีก ริมฝีปากมันขยับช้าๆ แต่เสียงที่ดังออกมามีมากกว่าหนึ่งเสียง รอบป่าเงียบสนิท แม้แต่ลมก็หยุด และในวินาทีนั้น จากใต้พื้นหลุม เสียงบางอย่างคำรามต่ำออกมา ดังก้องไปทั่วบริเวณเหมือนโลกทั้งใบสั่นสะเทือน เสียงคำรามต่ำก้องสะเทือนพื้นดิน เหมือนมีบางสิ่งมือมากำลังตื่นขึ้นใต้ผืนโลก แรงสั่นไหวส่งผ่านเข้ามาที่ปลายเท้า ดินแตกเป็นรอยแยกยาว ราวกับปากของหลุมกำลังอ้ารับเหยื่อ เธอพยายามกรีดร้อง แต่เสียงไม่ออกจากลำคอ เพียงเสียงหอบสั้นๆดังแผ่วเบา ดวงตาเบิกโพลง น้ำตาไหลอาบแก้มโดยไม่รู้ตัว ร่างกายถูกแรงดึงมหาศาลดูดลงไปเรื่อยๆ กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งจนเวียนหัว ไอเย็นจากใต้ดินลอยขึ้นมารัดร่างแน่น มือของศพจำนวนมากเพิ่มขึ้นอย่างไร้ที่สิ้นสุด เหมือนร่างทั้งป่าฝังอยู่ใต้ดินนี้ มือแต่ละข้างจับแขนจับขาดึงผมดึงเอว เงาดำยืนอยู่ตรงขอบหลุม มันเงยหน้าขึ้น รอยยิ้มบิดเบี้ยวขยายจนถึงขมับ ดวงตาสีดำสนิทไม่มีแววมนุษย์ เสียงหัวเราะต่ำดังลอดออกมาจากลำคอ แทรกไปกับเสียงคำรามใต้พื้น เธอรู้สึกถึงแรงดึงที่ขยับเร็วขึ้น ดินไหลผ่านขาเหมือนกระแสน้ำ แรงกดจากด้านล่างบดอัดร่างจนเจ็บ เธอพยายามยกแขนขึ้น แต่ศพหลายร่างปีนขึ้นมาพันแขนเธอแน่นเหมือนงู เสียงกระดูกของศพเสียดสีกันดังกรอบๆ เสียงนั้นดังใกล้จนเหมือนอยู่ข้างหู กลิ่นเน่ากระแทกจมูกจนคลื่นไส้ ลมหายใจติดขัด ทุกอย่างเริ่มพร่ามัวเหมือนภาพละลาย จากรอยแยกใต้ดิน เงาดำอีกหลายร่างโผล่ขึ้นมา รูปร่างผอมยาวแขนยาวเกินมนุษย์ ไม่มีใบหน้ามีเพียงโพรงดำสนิท พวกมันขยับช้าๆลากร่างขึ้นมาจากความมืด เสียงกระดูกขยับประสานกันเป็นจังหวะเดียว เงาดำตัวแรกเงยหน้า ดวงตาสีแดงวาบขึ้นเหมือนประกายไฟ เสียงกระซิบดังพร้อมกันจากทุกทิศ เธอเป็นของเรา ไม่มีแสงที่นี่ มีเพียงความเงียบและเลือด เธอจมลงถึงหน้าอกแล้ว มือจำนวนมากพันรอบตัวแน่นเหมือนรากไม้ เงาดำยกมีดขึ้นเหนือศีรษะ มีดสะท้อนแสงสุดท้ายที่เหลืออยู่ เงาของมันทอดยาวลงบนใบหน้าเธอ ดวงตาเธอสั่น ลมหายใจขาดห้วง เสียงหัวใจเต้นดังสนั่นในหู โลกทั้งใบรอบตัวมืดลงเรื่อยๆ และเสียงคำรามใต้พื้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง พื้นดินสั่นแรงจนต้นไม้โยก ใบไม้ปลิวกระจายเหมือนพายุ รอยแยกขยายออกเป็นหลุมลึกดำสนิท ราวกับปากสัตว์ประหลาดกำลังกลืนทุกสิ่ง สายตาของเงาดำทั้งหมดจ้องมาที่เธอเพียงคนเดียว หนึ่งในเงาดำคลานเข้ามาใกล้ กลิ่นเหม็นคาวแรงจนแทบขาดอากาศ มือยาวเรียวเอื้อมมาแตะหน้าผากของเธอ ความเย็นแล่นทะลุเข้าไปในกะโหลกทันที เสียงในหัวเงียบลงเหลือเพียงจังหวะเต้นของหัวใจ ร่างทั้งหมดหยุดนิ่งชั่วขณะ ความเงียบแน่นขนาดปกคลุมทั้งป่า ไม่มีเสียงสัตว์ไม่มีเสียงลม มีเพียงเสียงสั่นสะเทือนของพื้นใต้ดิน และปลายมีดที่กำลังจ่อกลางหน้าผากของเธอ เสียงคำรามใต้ดินค่อยๆแผ่วลง แรงสั่นสะเทือนเริ่มเบาบาง ความมืดที่เคยไหลเวียนรอบตัวกลับหยุดนิ่ง สายตาของเงาดำนับไม่ถ้วนยังจ้องมาที่เธอ แต่บรรยากาศรอบข้างกลับเปลี่ยนไป ปลายมีดที่จ่ออยู่กลางหน้าผากไม่ขยับ เงาดำตัวแรกหรี่ตา รอยยิ้มแคบลงทีละนิด เหมือนบางสิ่งมองเห็นในตัวเธอมากกว่าความกลัว เสียงกระซิบที่เคยก้องในหัวเริ่มจางลง เหลือเพียงเสียงหอบแผ่วเบาของเธอ มือของศพที่พันแขนและขาเริ่มคลายออก แรงดึงลดลงจนเธอรู้สึกถึงลมหายใจของตัวเองอีกครั้ง ร่างของศพค่อยๆถอยกลับลงไปในหลุม ดินที่แตกแยกเริ่มขยับปิดเข้าหากันอย่างช้าๆ เสียงเสียดสีของพื้นดินดังครืดเบาๆคล้ายเสียงประตูที่กำลังปิด เงาดำทั้งหมดค่อยๆหันหน้าเข้าหาหลุม พวกมันขยับช้าเป็นจังหวะเดียวกัน ร่างผอมสูงค่อยๆมุดลงไปในความมืดเบื้องล่าง ไม่มีเสียงคำราม ไม่มีเสียงหัวเราะ มีเพียงความเงียบหนาวเย็นที่เหลืออยู่ ร่างเงาดำสุดท้ายหันกลับมามองเธออีกครั้ง ดวงตาแดงเรืองในเงามืด ริมฝีปากมันขยับช้าๆ แต่ไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมา มีเพียงสายตาที่บ่งบอกว่า เรื่องนี้ยังไม่จบ จากนั้นมันหายไปในหลุมลึก เสียงดินปิดแน่นดังชัดเจน ทุกอย่างกลับสู่ความมืดสงบของป่ากลางคืน ลมเย็นพัดผ่านใบไม้ เสียงแมลงเริ่มกลับมาเป็นจังหวะปกติ อัญชันทรุดตัวลงกับพื้น หอบหายใจแรง มือสั่นเทา เหงื่อและน้ำตาไหลเปียกใบหน้า กลิ่นเลือดในอากาศจางหายไปช้าๆ เธอเงยหน้าขึ้นมองฟ้าที่ไร้แสง ความเงียบรอบตัวเหมือนปลอบประโลม แต่ภายในใจยังคงสั่นไม่หยุด ในความมืดนั้น เธอรู้ว่าเสียงกระซิบยังคงอยู่ที่ไหนสักแห่งใต้ดิน เธอลุกขึ้นอย่างยากลำบาก ก้าวถอยออกจากพื้นที่หลุม ดินที่ปิดสนิทดูราบเรียบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพียงกลิ่นจางๆของเลือดยังคงติดอยู่ในอากาศ เหมือนความลับที่ไม่มีวันหายไป เมื่อเธอเดินพ้นแนวต้นไม้ เสียงลมเบาๆพัดผ่านท้ายทอย เหมือนใครบางคนกระซิบอีกครั้ง แล้วเราจะพบกันใหม่ ในความเงียบของค่ำคืนนี้ ไม่มีเสียงกรีดร้อง ไม่มีศพให้เห็น แต่ใต้ผืนดินที่ดูสงบ บางสิ่งยังไม่หลับไหล